แม่นหยังเหรอ
ผัวข้าน้อยมีเมียน้อย
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มาหาหลวงพ่อ เฮ็ดจั่งใดสิได้ผัวคืน
ผัวเสียสิให้พระบ่ไปนำ
ติโต้นได้หลวงพ่อ ลูกนำกันสองคน
ลูกก็สิเป็นหยังล่ะ เรื่องของสูตั๋ว
ติโต้นแน่หลวงพ่อ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เป็นดอก
เอา ให้พระเบิ่งแล้วเด้อบัด
แต่พัดไปก็ ผอ. ได้ละได้เป็น
เป็นหยังล่ะ
มีเมียน้อย
เมียน้อยจักปี
18
เจ้าของจักปี
38
เจ้าของก็เปิดโอกาสให้ผัวในตี้แล้ว ธรรมชาติของผู้ชาย
ก็หลวงพ่อเข้าข้างกันดี ตรงหลวงพ่อเป็นผู้ชาย
เอา กูก็เว้าความจริง คันว่าซั่นปล่อยเลยติล่ะ ผัวเฮ็ดหยังล่ะ
ผัวเป็นครูนำกัน คนละโรงเรียน
แล้วเมียน้อยเป็นหยังล่ะ
พนักงานเสิร์ฟ
กลับแต่ละมื้อจักทุ่ม
5 ทุ่มครึ่ง 6 ทุ่ม
เมาเป็นจั่งใดล่ะ เมาคู่มื้อ
เมาคู่มื้อ
ผัวกลับมาว่าจั่งใดล่ะ
ข้าน้อยก็ด่าเลยแล้ว
ด่าว่าจั่งใด
ไปเมาตายใส่มาบักพากมึง ก็ว่าซั่น
นางเคยเห็นบ่พนักงานต้อนรับที่ห้องอาหารเขาว่าอย่างไร ต้องดูเขาดูเราในตัว
ข้าน้อยบ่ได้สังเกต
เฮ้ย เป็นหดครูบ่จักสังเกต เข้าไปปั๊บนี่แผนกต้อนรับเขาว่าอย่างไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาขาต้องการอะไร อาหารอะไรดีคะ
เขาลูบแข้งลูบขา ผัวมึงก็สิ อ๋อ อะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุด อ๋อ มาเลย เขาเว้าม่วนมาฮอดบ้าน
ไปเมาตายใส่มาบักพาก
ม่วนอยู่บ่ล่ะมึงวะ
ก็บ่ม่วนแล้วมันจะหาย
ได้ก็อดเอาซะตั๋ว อยากได้ผัวคืนมึงก็ต้องใจเย็นซะตั๋ว คนโบราณเขาให้เก็บดอกไม้ขอขมาผัวทุกวันพระ มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ซั่วปานนี้สิบ่เก็บเด้อ สิตีถ้ำคักๆ
ล่ะบ่ทำไม ก็เป็นตาเข้าป่ามึงอยู่เด้ออีอัน อาตมาก็เลยคิดในใจ โอ้ย เป็นตาเข้าป่าพะโล แม่นกูก็บ่อยู่ดอก แหล่กะแหล่ หัวกะหยอง แต่งโตก็บ่คือบ้านคือเมือง เขาเขียนคิ้วก็โก่งมาใส่ตาเจ้าของ ตาดำปื้อปื้อ ปากบานเพอเวอร์ ยังทาลิปสติกแดงจึ่งคือก็ไปอีกอยู่ แม่ญิงแต่งโตให้ไผ ให้ไผเบิ่ง คันบ่แม่นให้ผัวเบิ่ง สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล